สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออบกกอก จะพาพี่เรวดีไปเที่ยวตลาดเต่างอยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ มาถึงตลาดเต่างอยแล้วค่ะ
พ่อเอาปะ
พี่กินไหมล่ะ
ฮะ
พี่กินไหม
ไม่เคยกิน
แมงแคง
เขาไปทำอะไรกิน
เอาไปคั่ว
ฮะ
คั่วป่นก็ได้นะนี่
เอาไหม
ลองป่นให้พี่เขากินไหม
เออเอาสักอันพ่อเอาเลือกอัน
เอากองเดียวพอ
เอาสองกองไหมลดให้เอาร้อยหกสิบตกคือกองละแปดสิบ
ไม่ค่ะเอากองเดียวแหละ พี่แกจะลองชิม
จ้า
โอ้อ้อแล้วเนาะจ้ะเนาะอันแมงแคงเนาะ
จ้า
โอเค
ขอบคุณนะคะ ฝนตกกลับมาเนาะท่านผู้ใหญ่เนาะ
ว่าว่าจะให้แก
ขยันมาจัง
เอาร่มแต่พี่เขาบอกว่าชอบแบบนี้
ไม่เอาไม่ชอบ
โอ้ย
บรรยากาศดี
ใช่
ไปทางนี้ครับมาเด้อ
พ่อกินอะไรตอนเที่ยง
กินไก่ไหมครับกับส้มตำเด้อไก่กับส้มตำเด้อมาเด้อ
แกงเห็ดเผาะ
ไก่เห็ดเพาะเนาะ
ตอนเที่ยงแกงเห็ดเผาะ
ง้ออะไรโรงเรียนอยู่บ่คะนี่
งอจัน
ง้อสีนะพี่
งอสีไม่งอจัน งอโรงเรียนยังไม่เอา
ฮะ
เหรอ
กองนี้มาค่ะ
จ้ะ
เก้าบาท ยังไม่ได้โคเลยค่ะดิบ
ได้เนี่ยละเมื่อโคเขาพ้นชิม
บอยังยังมีหูจัก
ก็ว่าก็ว่าซื้อแมงแคงนั่นแล้วค่ะ
อันนี้หกสิบ อันนี้หกสิบ
ครับ
ให้ค่อยร้อยสี่สิบ
โอเคครับ เอาถึกบ่ครับเนี่ย
แม่ค้าไม่ได้ไปเก็บเห็ดเพาะบ่
พรุ่งนี้รวย
ไปอยู่แต่ว่า บ้านบ้านเฮาหลายหลาย อันนี้อะไร มันอันที่แรกอะไรอยู่มันนั่นแหละมันอันมันอันมันห่างฝน เห็นฝนมาเลยเนี่ยมันอาจจะออก นานมาไงพี่ก็เลยมันก็เลยออก
มื้อนี้บ่มีคนอ่ะ
ขายไงแม่เต้าหู้
น้ำเต้าหู้ถุงละสิบบาทครับ
ลูกชายแม่ถือ
มีบาท
ให้เขาเผื่อเขา
ป้าของใหม่
เอาแบบไหนแบบไม่ต้องมา ใบเตย
นี่ชาเขียว
อันนี้ชาเขียว
เอาเอาอันไหนคะ
ชาเขียว
มาไก่เนาะ
หืม
แต่มาไก่เนาะ
มาไกลจ้ะ มาจากเยอรมันนะจ๊ะ
สามเอานี้สอง
มันกกอกกกอกซิตี้
อืม มาแต่เยอรมันมาหาเห็ดเพาะโดยตรง
เฮ็ดเพาะลายพ่อน้องชาย
มาสัมผัสเห็ดเพาะกกอกบ่
อืม
แต่เห็นเยอะอยู่แถวเตางอยนี่ก็คนมากองขายแล้วเนาะ
ลายนะ เข้ามาจากทางอื่นก็จัก
เออ
มีเปิดสอนสูตรมันอยู่ป่ะ <coughs> ทำเนี่ย
อันได้ก็ครับ
เปิดคอร์สสอนอยู่ป่ะ
สอนด้วย สอน
เขาเรียกชามัทฉา
สอนตัวต่อตัว
เออ เข้าคอร์สแพงอยู่ป่ะ
ตัวแปลน้ำเขามากครับผมแปลมากครับสองหมื่น
สองหมื่น สูตร สอนตัวต่อตัว
ครับ
มี
เสียงมันจะเสียงมันจะไม่เหมือนกัน เปลือกหนา ไม่มันต้องเคาะแม่เราบอกไม่ถูก
กรอบนอกนุ่มในมันจะมันมันจะมัน
แม่ชอบแบบไหน
นุ่มมันจะนุ่ม นุ่มครับผม
เขาเขาเคาะ เคาะไม้น่ะเสียงมันจะไม่เหมือนกัน
ครับถ้าถ้ามันแข็งก็
มันจะดังแปะแปะ
อันนี้เราไม่สุก
มันจะดังแปะแปะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ดังแปะ
ใช่ถ้าไม่สุกถ้าสุกมันจะดังคลุ่งคลุ่ง
อ๋อเขามีแบบนี้ด้วย
ไม้เงินล้านนะ <coughs> ไม้เงินล้านนะ
ไม้เงินล้าน แกขายจนกินแล้ว
เอามาทางพี่
เอามาทางไหน
เอามาทาง
ทางนู้นร้อยสี่สิบ
ได้ร้อยสี่สิบ แต่ข้างหลังพอมีป้ายสองมาซื้อข้างหลัง โอ้โหกระเป๋าเงินเนี่ย
เงินล้านนะนี่ นึกถึงลุงพล
นี่หน่วยสูงจังหวัดอะไรเนี่ย
นี่ครับผม
ฮะเขากินเม็ดใหญ่เม็ดเล็กอ่ะ
เราคืนไหม
ไม่คืน
ใช่
คืนไม่ไหวอ่ะ
เอามัดเดียวบอกคะ ชิมได้เลย
เหรอ
หวาน เอามัดเดียวบอกหรือเอาสอง
เอาสองมัด
เอาเล็กกับใหญ่
เอาได้ได้
มันหวานคือเดียวบัดจาน
หวาน หวานคือกัน
อันนี้หวานเหรอ
ชิมเลย อ่ะสิบบาทลิ้นจี่สิบบาท
ก็พอกิน ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันเอาอันไหน
อ่าตาสั่งเห็นเนาะ ตัวจากบ้านจ้ะนี่นะ ตัวจากบ้าน
พันสองจ้า
โอ้
หมาพันธุ์ไอตัวนี้สวยไอสองเว้น
ตาอัลมอนด์เห็นไหม
หมาพันธุ์
ตาอัลมอนด์ด้วย
นี่มันเป็นแว่นเนาะเป็นแว่นตา
ใช่ แว่นตาเขา ก็เอาแบบว่าแกงได้เลยอ่ะ
นี่แหละเอาแบบนี้แหละกลับไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บพอแล้ว
ผมผม ผมแนะนำอย่างนี้ครับ เวลาคุณอาปาดเนี่ยคุณอาจะปาดข้างล่าง คุณอามาปาดที่สองก็ได้
เขาสอนเขาสอนวิธีปลูกทุเรียน
ปาด ปาดแล้วก็ค่อยๆเอาถุงดำค่อยๆเขี่ยที่ออกครับมันจะเป็นรากแก้วถ้ามันตรงอย่างเงี้ย ปลูกได้เลยแต่ถ้ามันออกเนี่ยกิ่งซ้ายกิ่งขวานะไม่ต้องรอนะ ตัดไปเลยยังไงก็หด รออยู่มันจึงทน
ต้องใช้สลิงอย่างเงี้ยคลุม
จ้ะ
ถ้าไม่คลุมแล้วมันเด็ด
อันนี้ผมเลี้ยงแดดในสวน
เลี้ยงเด็ดเลย
แดดแล้ว มันเป็นทุเรียนจันทร์มาครับเอ้ยเสร็จปุ๊บตอนเนี้ยมันผมผมพูกกับสวนผมพูกสวนเดียวผมให้ผมให้เขาเลี้ยงมาจากทางนู้นเลยแต่ทางนู้นนะเขาไม่ไม่แดดเหมือนบ้านเรา
อ๋อ สบายเลย
ทางนู้นนะเขาร้อนชื้นอย่างบ้านเราทางของเรานะมันร้อนแรง
ใช่ ของจันน่ะน่าน่าซื้ออ่ะของ
มันทน
ของแม่ไอ้
มันสักปีที่แล้วผมเอาทุเรียนชุมพรมาครับทุเรียนชุมพรลำสวยมากแต่ว่ามันไม่ค่อยทนกับบ้านเราผมเจ็บกับทุเรียนชุมพรเยอะเลย
มันอากาศอ่ะเนาะ
ใช่ครับอย่างอย่างทางชุมพรนะมันร้อนชื้นแล้วพอมัน
แต่อร่อยนะ
อร่อยไออร่อยไม่ว่าครับทางบ้านเราเนี่ยส่วนมากนะถ้าได้ผลผลิตนะดีใจกันมากหวานอยากจะจ้างลำไยมาเต้นนั่นแหละครับ
ใช่ ทุทุเรียนชุมพรอ่ะแพง
จ้า
อร่อย ที่บ้านปลูกให้น้องชายเขาดู
ผมผมมองว่าตอนเนี้ย
นี่เขาบอกว่าถ้าเป็นลูกเขาจะจ้างหมอลำมาฉลอง <laughs> มันปลูกยาก
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าปีเนี้ย ทางดงหลวงทางเต่างอยทางคำชะอีเป็นทุเรียนเป็นหมากเยอะนะคะเริ่มเริ่มได้ผลผลิตจ้า
อืม
ถ้าทางเต่างอยเนี่ยอะไรคักๆไม่สู้หมักเงาะหมักเงาะนี่โอเคหมักเงาะเข้าเป้า น้ำดำก็ร้อยห้าสิบครับ
เอาเงาะสักต้นไหมไป